การทดลองของ Pep กับการเครื่องนี่คือเรียกว่าเครื่องอะไร Pep นี่เรียกว่าเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องสปริง
เครื่องอะไรนะ
เครื่องสปริงรดน้ำต้นไม้
ไหน <laughs> การทดลองครั้งที่หนึ่ง <laughs> ล้มเหลวครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียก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  ทะลุทะลุทะลุ เข้าไปในบ้านแล้ว
ไม่เข้า นี่ไงออกแล้ว ถ้าไปตรงนี้เราจะ
อ๋อ โอ้โหอ๋อนี่อ๋อมันไหลมาได้ด้วย ก็คือน้ำไหลจากนี้มาเนี่ยวืดว
ถ้าไปืตรงนี้
ด โอ้โหจะได้ผลหรือเปล่า
น้ำด้วย
ลุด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  ลุดเปียกเปียกโอ้ย ไปปิดน้ำกันเร็ว ไปปิดน้ำกันเร็ว นะ ปิดน้ำก่อนเปียกหมดแล้วเร็วไปปิดน้ำไปเร็ว
เฮ้ย
วางไว้ก่อนเลยวางไว้ก่อนเลย ดึง <laughs> โอเค